ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
คนที่มึงต้องให้มันมาชอบมึงเนี่ยไอ้มาวินเหรอ
ก็นั่นน่ะดิ จะเป็นไปได้เหรอวะ กินข้าวกัน
ตอนกลางวันเห็นพยายามชวนคุย คุยดิ กูให้มึงเดาว่ากูฟังอะไร
แต่เขาดู story หนูไวมากเลยนะพี่
ฟังวิทยุเหรอ
วันนี้กูเห็นมึงคิดเสร็จตั้งคนแรก ไม่ยกมือตอบว่ะ
เหมือนกูไม่มั่นใจอะว่าที่กูคิดมันถูกหรือเปล่า
มึงเชื่อทุกคนเลยว่ะ แต่ไม่เชื่อตัวเอง ลองไปทำให้ดูหน่อย
เธอจงได้ยินได้ยินได้มนต์สะกดให้เธอจงฟังท่องคาถาให้เธอคิดถึงกัน เธอจะไม่ลืมไม่ลืมพยายามเท่าไรก็ไม่มีทางจะฟื้น จงรักจงหลงจะใช้เวทมนต์ทำให้เธอสนใจจงรักจงหลงด้วยและด้วยกลก็จะคว้าเธอมา Make you mine แม้เธอต้องใช้คาถา ท่องในใจไว้ว่า Abracadabra ให้เธอรักเธอหลงแค่ฉันเท่านั้น Abracadabra
ถ้าไม่ได้เรียนหนังสือ เราจะทำอะไรกันวะ ถ้าเราไม่ได้กำลังแข่งกัน ถ้าเราแค่ใช้ชีวิตของใครของมัน จะต้องตื่นเช้าขนาดนี้ไหม ต้องแข่งกันไปถึงเมื่อไหร่ ต้องอ่านหนังสือไปตลอดชีวิตเลยเหรอวะ
เป็นไงบ้างเออ มีแนวโน้มจะได้ฉลองไหม ม้าไม่ได้กดดันนะ เผื่อจะต้องเช่าเต็นท์ลงโต๊ะจีน ม้าจะได้เตรียมแต่เนิ่นๆไง
นี่ไงกูมาถึงแล้ว นั่งเหม่ออยู่เนี่ย
ไอเชี่ยเออไม่ตอบไลน์กูเลยนะ
แต่แม่กูยังไม่ตอบเลยเหอะ วันๆกูทำแต่โจทย์เนี่ย กูเซ็งว่ะไอ้เบนซ์ คะแนนกูแม่งค้างไว้ที่เดิมหลายวันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ แล้วนี่มึงได้ทำตามที่หมอดูเขาบอกบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยมันไม่ตลกนะเว้ยเออ ถ้ามึงอยากจะได้ทุนนี้จริงๆอ่ะ มึงก็ต้องทำให้มันอ่ะชอบมึงให้ได้
พูดมันง่ายมากมั้ง อยู่ด้วยกันไม่กี่วันมันจะชอบกันได้ไงวะ
ในละครมันยังชอบกันได้เลย เฮ้ยมึง เดี๋ยวกูต้องไปเข้าแถวแล้วอ่ะ มึงอย่าลืมนะไอ้เออทำให้มันชอบมึงให้ได้ แค่นี้แหละ ไปแล้ว
มันจะชอบกูได้ไงวะ คนอย่างมันอ่ะ ไม่น่าชอบคนอื่นนอกจากตัวเองด้วยซ้ำอ่ะ
เมื่อคืนกูลองเก็งโจทย์ final มึงลองทำดู
มึงคงเป็นคนที่สองอะ รองจากตัวมันเองที่มันชอบ
หนาวมากเลยอะ
จะปรับแอร์ให้ลงได้ปะวะแม่งโคตรหนาวเลยตอนเนี้ย
เชี่ย ใครแม่งคิดโจทย์บิวเบียวอย่างงี้วะ หาสัตว์
สวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ว่าไง
มึงขำอะไร โจทย์นั้นมึงคิดเองด้วยซ้ำ อันนี้มึงนึกไงเก่งโจทย์ไอ้กู เราเป็นคู่แข่งกันนะเว้ย มึงไม่กลัวเก่งแซงมึงเหรอ
ก็ไม่นึกยังไงถูกใจใครก็อยากทำให้ รีบๆเก่งดิ อยากโดนแซงจะแย่ละ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงทุกคน แบบฝึกหัดที่ครูให้ทำกันได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยมันยากเหรอ โอ้โหมันไม่ยากขนาดนั้นนะครูว่าพวกเธอทำได้นะ แต่ข้อต่อไปนี้ ครูมองว่ายากมากที่จะตอบให้ได้คะแนนเต็ม มีใครอยากลองไหมอยากลองเขียนดูไหม โอ้โหแก่นปัญญาเธอแบ่งให้เพื่อนตอบหน่อยสิลูกขอหน้าใหม่ๆบ้างหน้าใหม่ๆแบบมีไหม อ้าวประวิตรเชิญครับ มาเลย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 เชิญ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 ตบมือให้เพื่อนหน่อยตบมือให้เพื่อนหน่อย มาลูกมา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 โอ้ยยกด้วยความมั่นใจเลยอ่ะ น่าจะทำได้ดีนะเนี่ย เอาเลยลูกจัดเต็มจัดเต็ม
มึงเชื่อทุกคนเลยว่ะ แต่ไม่เชื่อตัวเอง ไว้ใจตัวเองบ้างดิผิดมาไม่ต้องกลัวหรอกตอบผิดก็แค่คิดใหม่
ก็ไม่นึกยังไง
ไม่เห็นเป็นไรเลย
ถูกใจใครก็อยากทำให้
ลองไปทำให้ดูหน่อย
อยากโดนแซงจะแย่ละ
ตรงนี้มีแค่กู
รีบๆเก่ง
ผิดมาไม่ต้องกลัวหรอก
มึงเชื่อทุกคนเลยว่ะ
ผิดมาไม่ต้องกลัวหรอกแต่ไม่เชื่อตัวเอง ไว้ใจตัวเองบ้างดิ
ก็ไม่นึกยังไงถูกใจใครก็อยากทำให้
ตอบผิดก็แค่คิดใหม่ ไม่เห็นเป็นไรเลย
รีบๆเก่งดิ
ลองไปทำให้ดูหน่อย
ก็ไม่นึกยังไง
ตรงนี้มีแค่กู
ถูกใจใครก็อยากทำให้
ไว้ใจตัวเองบ้างดิ
โอ้โห กระชับ ครบ จบ ครูให้ คะแนนเต็ม ตบมือตบมือ เฮ้ยโอ้ยโอ้โหเก่งมากนะเราเนี่ยแม่แรกๆนี่ครูสังเกตไม่ค่อยจะยกมือตอบเท่าไหร่นะพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นนะเราชื่ออะไรนะ
เออครับเออ
เออ ตบมือให้เออเลยลูกตบมือให้เออ เก่งนะเนี่ย เก่งเก่งเออเก่งนะลูกโอ้โหอ่ะเชิญครับเชิญเชิญ เก่งมากเลย
เอิดเอิดเลยอย่างนี้เอิดโอ้โหเอิดเอิดเลยอย่างนี้เอิดเลย
เปล่ากู ดีใจ
อ๋อดีใจ
ไอเออ มึงบ้ายอเหมือนกันนะเนี่ย อาจารย์ชมนิดชมหน่อยอดข้าวทำโจทย์ต่อเลยเหรอ
เมื่อเช้ากูกินเยอะเหอะกูยังไม่หิว เออกูไปก่อนกูหิวข้าว
ไม่หิวหรือไง กูกิน2 กล่อง เอาไปดิ กูหยิบมาเผื่อ
มึงไม่กินข้าวเหรอวะหยิบมาแค่ขนมจะอิ่มเหรอ
ก็เผื่อมึงหิวไง จะเอาอะไรอีกอ่ะ กูให้มึงไปแล้วกล่องหนึ่งไง เอานี้ไปอีกข้างก็ได้
อ้าว มาเล่นด้วยกันดิ
อะไรวะ
พรเทพเล่นบาสเกตบอลทุกเย็นเลยเนาะ
อืมอ้าว นั่นเธอปลูกต้นไม้ด้วยเหรอมาวิน
ต้นไม้เอออะ
จะว่าไปเออก็เก่งเนาะแรงขึ้นขึ้นทุกวันเลย
อืมลองกินปลาไหมอ่ะเผื่อเหมือนเอาไหม
ซาชิมิอะนะ
ซาชิมิ ก็เหมือนกันอะ
แก้โจทย์มึงจะกูหิวข้าวอีกรอบมั้ยเนี่ยยากกว่าของอาจารย์อีก
มันช่วยจริงเหรอวะเอาต้นไม้ไปวางไว้บนโต๊ะอะ
ต้นไม้มีพลังงานนะเว้ย พี่กูเคยได้ทุนนี้เพราะพลังงานจากต้นไม้นี่แหละ
มึงก็เลยอยากได้ทุนเหมือนพี่เหรอ
ก็ไม่เชิงว่ะ บ้านกูชอบการแข่งขันอะแม่กูก็เป็นนางงาม พ่อกูก็เป็นนักวิชาการแบบล่าทุนวิจัยอะไรเงี้ย พี่กูก็เลยได้มามั้ง พี่กูเคยชนะแข่งกินจุตอนวันเด็กกูนะเว้ย
มึงก็เลยอยากแข่งให้ได้ทุนเนี่ยเหรอ
ตอนแรกก็ใช่นะเว้ย แต่ตอนเนี้ย กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ะ จริงๆได้มาอยู่ค่ายแบบนี้ก็สนุกดีนะ แล้วมึงไง สนุกไหมที่ได้อยู่ด้วยกัน
สนุกดิ กูชอบที่อยู่กับมึงอะ มึงเห็นหูฟังกูไหมอะ
ค่อยหาพรุ่งนี้เช้าได้ปะ
กูติดหูฟังอะจะให้ทำไงวะ
ถอดบ้างก็ได้หูฟังอะออกมาคุยกับโลกมนุษย์บ้างก็ได้
จะให้กูคุยกับใครอะกูอยู่คนเดียวจนชินไปแล้ว
มึงก็มีกูนี่ไง ไม่อยากฟังเพลงอะไรอ่ะเดี๋ยวกูร้องให้ฟัง